บ่แม่นความหมายนี่ สามถุงนี่ 30 ได้บ่ ได้อยู่บ่ สามถุง 30 แก้ว อย่าเว้ายากปานนั้น
ยังยิน
นี่สามถุง 30
มันบ่ได้แล้ว ถุงละ 10 บาท อ๋อ
เป็นหยังสิบ่ได้เย็น
ไม่ได้
เอา ก็เว้าดีๆ ติเรา สามถุง 30 ที่เขาว่าถุงละ 20 เอาถุงละ 10 นี่
ถุงละ 10 จะเอาไปเลย 10 บาทถุงหนึ่ง
ก็สามถุงก็ 30 มันนี่
30
เออ ได้อยู่บ่
ห่วย ไม่ได้เลย
เป็นหยังสิบ่ได้หั่น
ไม่ได้อะว่ะ
เอา
แม่ก็ให้ขายถุงละ 10 บาท
ข้อยเข้าใจอยู่ว่ายายรัตน์เฮ็ดขายถุงละ 10 บาท แต่ว่าข้อยบอกว่าสามถุงนี่ 30 ได้อยู่บ่
ไม่ได้แล้ว
โอ้ สิเอาเท่าใดบาน
คิดอยู่อ่ะ
เฮ้ย สามถุงนี่ถุงละ 10 สมบ่ โอเคบ่ สามถุง
นี่ถุงละ 10 บาท 10 บาท 10 บาท
เข้าใจอยู่จ้า เข้าใจอยู่จ้า แต่ว่าสามถุงนี่ 30 ได้อยู่บ่
ไม่ได้แล้ว 30
โอ้ย กูละเมื่อยเด้บาน เอาถุงละ 10
30 มันต่อบ่ได้ หมายหมายนี่ เออ